โอเค สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
เราจะไปเที่ยวกันที่วัดเขาสนามแจงนะครับ
เที่ยววัดอะวันนี้ไปเที่ยววัด ตอนนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มนะทุกคน ก็ มาแวะเซเว่น กินกาแฟกินอะไรเนาะ ออกจากห้องมาก็ประมาณ อ่า กี่โมงอะ ก่อนจะหกโมงนะ ประมาณตีห้าครึ่งนะ ออกมา มาถึงนี่ตอนนี้ก็เกือบสอง สองโมงนะเกือบแปดโมงนะ ยังอยู่อยุธยานะครับทุกคนตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะถึงกันกี่โมงนะ ว่าจุดหมายที่เราจะไปเที่ยวกันวันนี้จะสวยขนาดไหน โอเค let's go ครับผม นี่ทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสิบนาทีนะครับ นี่ที่จอดรถ น้อยมากนะ ที่จอดรถแคบหน่อย อ่า ทางขึ้นก็จะ ประมาณนี้เป็นบันได ไม่รู้จะสูงเท่าไหร่นะ เราไปดูกัน
อ้าวตัวเองไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอ ได้เหรอ
ได้ไม่เป็นไร นี่เลยใส่รองเท้านี่แหละ มันไม่ได้สูงมากหรอกมั้งดูแล้วนะ
อืมตัวเองจะรอแป๊บนึง
โอเคได้
ควรหลอกไอ้นี่มันยังไม่หลอก นาน
อ่า แต่ระวังนะ ลิงเยอะมากนะทุกคน เห็นไหมลิง
นี่โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์ของไปไหน
แต่ลิงเยอะมากนะทุกคน ตอนนี้ต้นไม้แห้งแรงมากเนาะ อ่า แต่ก็ขึ้นมาได้น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วแหละ ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าประมาณห้าร้อยขั้น แต่มันเป็นบันไดนะ
จุดชมวิวภูเขาพระพิฆเนศ นี่เหรอ ข้างบนมีห้องน้ำไหมเอ่ย
พระพิฆเนศ โอ้เดี๋ยวก้อนหินทางนี้เลย
สวยไหม สวยเนาะ
มันจะเป็นหินแบบนั่นเลยนะ มันไม่ใช่ภูเขาดินนะเป็นเป็นหินเลยนะ
ค่าหมดอะไรอะ
ให้ดู
ใช่ขึ้นมาแล้ว
นี่เราต้องขึ้นไป ข้างบนนู่นน่ะ
รู้สึกเลยอะ รู้สึกหาย
เออ เออแต่จากนี้สวยนะ มีทุ่งนา มีอะไรเลยนี่มองลงไปข้างล่างสวยมาก อ๋อ เราต้องขึ้นไปถึงนู่นด้วยนะ เห็นไหม เห็นอยู่บนยอดนะ แต่ข้างบนนี่เราไม่มีลิงนะ มันมีแต่ตอนที่ข้างล่างนู่นน่ะที่เราจะเริ่มต้นขึ้นน่ะ ตรงนี้ไม่มีแล้วลิง ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วข้างบนเนี่ย ขึ้นมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง ใช่ เหนื่อย ร้อนเลยอ่ะ ทางขึ้นก็ ก็เป็นบันไดก็ชันอยู่เหมือนกันนะ เหนื่อยพอสมควร ฮะ ไหวเปล่า
ไหวอยู่
ข้างหลังนู้นน่ะสวยนะ
ต้องพักนิดนึง
เป็นทุ่งนาเป็นอะไร นี่ครับก็ลงกันมาแล้วบางคนก็ต้อง ไปยังไงก็ต้องไป ไปดูให้ถึงข้างบน ตอนนี้หมดสภาพเลย อ้าวมีเต่าเลยมีเต่าเลย
มีไม่ทำ ไม่เพียรละชั่วอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่เห็นแล้วอยู่ข้างบนนี่ เห็นป่ะ
ฮะ
อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นแล้วไป เออมาถึงข้างบนนี้ก็มีลมนะเย็นดี
ใช่ดีนะที่เขามีลมไง
อ่ะ
ถ้าไม่มีลมเอาไว้วันเราบอกแล้ว
เออ ขาอ่อนแล้วไง
ใส่รองเท้าผ้าใบมาไม่เชื่อ
ใช่ลืมใส่รองเท้าผ้าใบมา ใครที่จะมาขึ้นนี่ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนี่ตรงนี้มีลิงอีกแล้วมีลิงอีกแล้ว ลิงน้อยลิงน้อยน่ารักเลย นี่ลิงกินน้ำ น่ารักดีว่ะ
เยอะนะเนี่ย
เออลิงมาเยอะ
ลองขี้
ลิงมาเยอะข้างบนนี้อีกแล้ว
เออไอ้นั่นเจดีย์นั่นขึ้นทางไหน
นี่เราก็จะมาถึงกันที่เจดีย์ตรงนี้แล้วเนาะ ขี้ลิงเยอะมากทุกคน
อ๋อนี่ไงเทวลึงเทวลึง อยู่ตรงนี้ตรงนี้
นี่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 ไปทางนี้นี่ที่จุดไฮไลท์ที่นี่นะที่ว่า นี่เราต้องเดินไปนี่นี่สะพานเดินมันอยู่ตรงนี้ อ๋อโอเคถูกแล้วมา เพราะว่าที่ไปทางนู้นก็น่าจะไปตรงรูปดอกบัวอะไรนั่นนะเขาเรียกอะไรอะนั่น
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ที่เห็นอยู่นะ ไปเราขึ้นไปทางนี้กันก่อน
ไปกับป้ายไหม หรือว่าเดี๋ยวค่อยไป
โอ้กองใหญ่มากเลยไปตีกองก่อนไหม
เป็นคนเทเวลอะ
ข้างในนี่เข้าได้ป่าวะ เราไปทางนี้ก่อนไหม เนาะ
เป็นไข่ ตอนลงนี่แหละ
เออสวยนะ โอ้สวยว่ะดอกไม้นี่ก็สวย อืม วิวสวยเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย โอ้สวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อ๋อสะพานทางนี้กับทางนู้นจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรูปแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นรูป รูปคนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเดินออกไปทางนู้นกัน เออสวยว่ะ มองลงไปข้างล่างก็สวยเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าเนาะ
ไปเราลงไปดูตรงนี้กันก่อน นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่เห็นเขามารดน้ำมาอยู่นะ โอ้สวยนะทุกคน ทำให้แบบ สวยมากสวยมาก ไปเราไปดูด้านล่างนี้กันก่อน มันมีอะไรบ้างต้องเข้าไปด้านไหนนี่เนาะ อ๋อทางนู้นก็ไปได้อีกนะ อ๋อด้านในนี่สวยอะทุกคน เข้าไปดูข้างในกันก่อน ไปเราไปดูด้านบนนี้ก่อน เมื่อกี้ด้านล่าง นี่ด้านบน เข้าไปดูด้านบนนี้ก่อน เมื่อกี้ด้านล่างคนเยอะ เข้าไปเลย สวยนะ ข้างบนนี้สวย อืม นี่ที่เราไปมาด้านล่างเมื่อกี้ สวยมากเลย มองไม่เห็นค่ะด้านล่าง ต้องไปดูรอบๆด้านนอกนี่นะ สวยมากเลยนะทุกคนเนี่ย เราสามารถเดินรอบๆได้นะด้านนอกนี่อ่าตรงนี้ก็สวยนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตรงนู้นกันดีกว่านะ โอ้จากวิวด้านบนนี่สวยมากเลย วิวทุ่งนาเขียวมาก ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมากเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันหน่อย นี่ตรงนี้สวยมากเลยนะไปเราไปดูกัน ระวังลิงนะเมื่อกี้เห็นลิงแย่งผลไม้ของพี่เขาไป เขาบอกว่าถืออะไรมาก็ต้องระวังนะเพราะว่า ลิงมันดุนะที่นี่ ก้อนหินนี่เป็นรูเป็นอะไรเลยนะมันรูอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้มันเป็นรูอะไรไม่รู้นะ รูจากก้อนหินนะ ไปเราไปดูศาลาตรงนี้กัน สวยมาก นี่นะที่เราขึ้นไปถ่ายมาเมื่อกี้ สวยมากทุกคน เออนี่ตรงตรงนี้จะเป็นพื้นที่เรียบเรียบโล่งๆกว้างๆอย่างนี้นะ สวยมากเลยทุกคนเนี่ยจากนี้มองไป
ถ้ามาเย็นๆนะ
เออ ไม่ว่าจะมาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นน่ะจะสวยกว่านี้นะ อ่าตรงนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นจุดชมวิวไปอีกแบบนึงนะทุกคน ทุ่งนาสวยมากนะด้านล่างเนี่ย แต่ข้างบนนี่ต้นไม้แห้งแล้งมากเห็นไหม ไปเราเข้าไปดูในนี่กันดีกว่านะ ตรงนี้สวยทุกคน ตรงนี้สวยมากสามารถมองเห็นได้ หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิวทุ่งนาหรือว่าจะเป็นศาลา อะไรพวกนี้ต่างๆ เห็นได้หมดเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะ เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ นี่ด้านหลังนี่จะเป็นทุ่งนาสวยมาก อืม สวยนะ อ่า นี่ด้านใน ศาลานี่นะ
นี่เปิดไฟแล้วใช่ไหม
ก็สวยนะ ไม่รู้มันเปิดไฟไหมไม่มีหรอกมั้ง
ไฟก็เปิดอยู่แล้วนี่
นี่นี่นี่จะมีไฟอยู่แต่ว่าไม่เห็นมันเปิด จากนี้มองลงนี่สวยมากเลยทุกคนนะ
อ่าเขาเอาเอเตอร์ลงป่ะ
อ๋อด้านในนี้ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะก็
นี่ภาษาเรียนกันค่ะป่ะ
เออก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปห้ามจุดธูปเทียน อันนี้
ไปเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้เราจบภารกิจถ่ายรูปทำบุญเรียบร้อย
สวย
เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันดีกว่านะ
นี่
ตรงนี้
อันนี้คือสตรีแต่งกายไม่สะอาด
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนี่นะ โอ้ตรงนี้ลมเย็นมากไปเราไปที่วิหารหลังคาสีน้ำเงินนี่ คือตรงนี้นะเย็นดี นี่จะเป็นจุดที่นั่งเล่นชมวิว เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันอันนู้นอันนู้นคืออะไรนะ อะไรนะ ลอยกระทงนะ เออเออเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้น ด้านในนี่เข้าไปดูได้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเนาะ
วิหารบูรพาจารย์สันตติโต
โอ้โห ชื่อยาวจัง โอ้สวยด้านในนี่มีอะไรอย่าง โอ้โหตรงนี้สวยวะ แต่
ตรงนี้อากาศดีที่สุดแล้ว
โล่งเลยนะข้างล่างนี่ เขากำลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะ เดี๋ยวเขาก็จะหว่านข้าวใหม่ทางนู้นก็จะเขียวอยู่ทางนี้ก็จะเริ่มแบบครับ ที่แบบว่าเกี่ยวเสร็จแล้วอะเออตรงนี้เย็นมากเลยว่ะตรงนี้คือเย็นที่สุดแล้วนะฝั่งนู้นมันร้อนเนาะลมไม่ถึงไง โอเคเดี๋ยวนั่งพักก่อนแป๊บนึง
ให้เหงื่อแห้ง
อ่าน่าจะเข้าได้อยู่นะ นี่นี่นี่มันจะเข้าได้อีกรูหนึ่ง อ่าเข้าได้เข้าได้ โอเค เข้าได้อยู่ว่าเมื่อกี้นึกว่าเข้าไม่ได้ มันจะเป็นคนละรูกัน เปิดได้ปะ เปิดได้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ เราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่า อ๋อทางขึ้นก็จะแคบๆอย่างนี้หน่อย จะมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะไม่รู้มีกี่ชั้น เดี๋ยวต้องก้มหัวหน่อยนะเพราะว่ามันเตี้ยมากทุกคน ขึ้นไปดูด้านบนเนี่ย อ๋อ มีอยู่แค่นี้นะทุกคนก็จะเป็น พระพุทธรูปเนาะสีทอง มีหลายองค์ โอเค นี่ก็สามารถ มอง เห็นวิวด้านนอกได้ เห็นไหม สวยนะทุกคน สวยมาก แต่อันนี้มันจะมีตะข่าย กันไว้อืม อ่าเขาไม่ให้เปิดเราจะเปิดทำไมอ่ะมันก็ว่างมันก็สว่างอยู่ไง โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิป วัดเขาสนามแจงเนาะจังหวัดลพบุรีนะครับ สวย ใครที่จะมาก็ มาได้ แต่ว่าต้อง ร่างกายต้องพร้อมนะทุกคน เพราะว่า ทางขึ้นก็เหนื่อยเหมือนกัน โอเค ไป ไปดูวัดห้วยแก้ว
ไปดูพระพม่า
กันดีกว่า อ่าเดี๋ยวไปดูพระพม่านะ ที่นั่นจะเป็นพม่า เดี๋ยวจะพูดพม่าให้ฟัง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วก็ไปหาอะไรดื่มเย็นๆกันก่อนเนาะ ต้อง ดื่ม น้ำอารมณ์สักหน่อยนะ ร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ น่าจะไปถึงที่วัดห้วยแก้วก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะ อ้าวตีไปประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วกัน ไปทางลงไม่น่าจะเหนื่อยเท่าไหร่นะ ทางขึ้นก็เอาเรื่องเหมือนกัน ใครที่จะมาก็แต่ ร่างกายต้องพร้อมด้วยนะ แต่ต้องมาแต่เช้านะทุกคน ถ้ามาร้อนๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ เนี่ยขึ้นตอนนี้เดือดเปรี้ยงเลยเนี้ย โอเค ไป
มาเช้ามาเย็นนี่มาดีนะ